การนอนหลับเป็นปัจจัยที่สำคัญ ที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานและการตัดสินใจของผู้บริหารระดับสูง อย่างไรก็ตาม ความเครียดและความรับผิดชอบที่มากมาย อาจทำให้พวกเขาประสบปัญหากับการนอนไม่หลับ ซึ่งมีผลกระทบต่อการทำงานโดยตรง การนอนหลับมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจ โดยช่วยฟื้นฟูพลังงาน ส่งเสริมความจำ และเพิ่มความสามารถในการตัดสินใจที่แม่นยำ หากไม่ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพ และลดประสิทธิภาพการทำงานได้ งานวิจัยหลายชิ้นสนับสนุนว่าการนอนไม่เพียงพออาจส่งผลเสียต่อสมองและร่างกาย เช่น แมคเคนซี่พบว่าการนอนไม่เพียงพอสามารถลดประสิทธิภาพการทำงานลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Harvard Business Review รายงานว่าผู้บริหารที่นอนน้อยกว่า หก ชั่วโมง มีแนวโน้มที่จะตัดสินใจผิดพลาดมากขึ้น Sleep Foundation แนะนำว่าผู้ใหญ่ควรนอน เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืน เพื่อให้ร่างกายและสมองทำงานได้อย่างเต็มที่ ด้วยเหตุนี้ ซี อี โอ และนักธุรกิจระดับโลกหลายคนจึงให้ความสำคัญกับการนอนหลับ และการพัฒนากลยุทธ์เพื่อให้มั่นใจว่าพวกเขาสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ แม้ว่าจะมีตารางงานที่แน่นขนาด เรามาลองดูรายละเอียดกันนะครับ หนึ่ง นอน แปด ชั่วโมงแบบเจฟ เบซอส เจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้ง Amazon เชื่อว่าการนอนเต็มอิ่ม เป็นกุญแจสำคัญของการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพ เขายึดมั่นกับการนอนวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหน โดยให้ความสำคัญกับคุณภาพของการพักผ่อน มากกว่าการทำงานหนักแบบหามรุ่งหามค่ำ สอง อ่านหนังสือก่อนนอนแบบบิลเกตส์ บิลเกตส์ ผู้ก่อตั้ง Microsoft ใช้การอ่านหนังสือเป็นกิจวัตรก่อนนอน เขาอ่านทุกคืนอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง ไม่ว่าจะดึกแค่ไหนก็ตาม ซึ่งช่วยให้จิตใจสงบ และปรับสมองให้อยู่ในโหมดพร้อมพักผ่อน สาม บริหารเวลาการนอนแบบวอร์เรน บัฟเฟต์ วอร์เรน บัฟเฟต์นักลงทุนชื่อดัง วางแผนการนอนอย่างมีระเบียบ เข้านอนตอน ยี่สิบสองจุดสี่ห้า น และตื่นเวลา หกจุดสี่ห้า น เพื่อให้แน่ใจว่านอนได้เต็มที่ แปด ชั่วโมง นอกจากนี้เขายังให้เวลากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปกับการอ่านหนังสือเพื่อพัฒนาสมอง และปฏิเสธตารางงานที่มากเกินไปเพื่อให้เวลานอนมีคุณภาพ สี่ เทคนิคพิเศษช่วยการนอนแบบไมเคิลโคล ไมเคิลโค ซี อี โอ และผู้ร่วมก่อตั้ง Hub Connect ใช้เทคนิคการนอนหลายอย่าง เช่น การแช่น้ำแข็ง สาม นาทีก่อนนอน เพื่อลดอุณหภูมิร่างกาย ใช้แว่นบล็อกแสงสีฟ้า สาม ชั่วโมงก่อนนอน และการใช้ Red Light Therapy สิบ นาที เพื่อช่วยให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะพร้อมพักผ่อน ห้า งีบหลับแบบแคทเธอรีน แฮม แคทเธอรีน แฮม ซี อี โอ ของ Barry ใช้เวลางีบหลับสั้นๆ สามสิบ นาทีช่วงบ่ายแก่ๆ ราว สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น เพื่อเติมพลังงานและเพิ่มสมาธิในช่วงเย็น โดยไม่ทำให้กระทบถึงการนอนหลับตอนกลางคืน หก ตื่นเช้าและเข้าสังคมแบบจอห์นซีมอน จอห์นซีมอน ผู้ก่อตั้ง Aussie Home Loans มีนิสัยตื่นตั้งแต่ตีห้าสี่สิบห้า และใช้เวลาช่วงเช้าเพื่อพบปะเพื่อนที่ร้านกาแฟ ซึ่งช่วยให้เขารู้สึกสดชื่นและลดความเครียด งานวิจัยชี้เห็นว่าการเข้าสังคมตอนเช้า ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และช่วยให้การนอนมีคุณภาพมากขึ้น เจ็ด จำกัดเวลาหน้าจอก่อนนอนแบบอารีอานา ฮัฟฟิงตัน อารีอานา ฮัฟฟิงตัน ผู้ก่อตั้ง The Huffington Post ให้ความสำคัญกับการลดการใช้หน้าจอก่อนนอน เธอหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนเข้านอน เนื่องจากแสงสีฟ้าจากหน้าจอ สามารถยับยั้งการผลิตเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้นอนหลับสนิท การนอนหลับที่ดีเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็น ซี อี โอ นักธุรกิจระดับโลกหรือคนทั่วไป การพักผ่อนที่เพียงพอสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และการตัดสินใจให้ดีขึ้น แม้ว่าภาระหน้าที่จะมากมายอย่างไรก็ตาม แต่การให้เวลากับการพักผ่อนอย่างเหมาะสม สามารถช่วยให้ร่างกายและสมองฟื้นฟูได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเพิ่มศักยภาพในการทำงาน ลองนำเคล็ดลับของพวกเขามาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะการนอนที่ดีไม่เพียงแต่ช่วยส่งเสริมสุขภาพ แต่ยังช่วยให้คุณมีพลัง และพร้อมรับมือกับทุกความท้าทายในแต่ละวัน